สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัสภามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงขาสั้นรวมผ้าผู้หญิงนะคะเป็นงาน USA ล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทนะคะน้ำหนัก 30 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจะ150ถึง180 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการก่อนนะคะ39 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงรวมนะคะลูกค้าจ๋าตัวแรกที่หนูเจอไปเป็นไนกี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็น ASICS นะคะแล้วก็ไนกี้
แล้วก็ ตัวแรกพี่เจอรี
อ่ะ
ตัวที่สองพี่เจออาดิดาสจ้า
ปา ด
รวมแบบไหนเอ่ย
มีเสื้อด้วยหนึ่งตัว
แถม
แถมมา
รวมแบบไหนคะ
รวมคือรวมมาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋ากางเกงใส่ลำลองกางเกงกีฬาค่ะลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวมีหมดค่ะลูกค้าจ๋านี้เป็นมิซูโน่นะคะเป็นแบบว่าใส่วิ่ง
ใช่ค่ะ ได้หมดเลยอ่ะ
ได้เลยกีฬานะคะ
ได้เลยอ่ะ เอาอาดิดาสคือหลายแท้ Under
อาดิดาสเหมือนกัน
Under จ้า
อาดิดาสค่ะ
ปาดอันดง Under ลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากอ่ะภูมงภูมาปาดยังไม่ไปไหนมาไหน
ASICS ค่ะ
ยังไม่ไปไหน
ใช่ค่ะ
คือเจอแบรนด์แทบทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า 7,000 บาท30 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ39 บาทค่ะ
ใช่อุ้ยนี่ไนกี้นะคะลูกค้าจ๋าไนกี้นะคะตัวนี้ขายเป็นกางเกงกีฬาลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่วิ่งค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดกางเกงขาสั้นต้องช่วงนี้เลยใส่สบายๆค่ะอาดิดาสนะตัวนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าน้ำค่ะถึงบางครั้งนะเรากักตัวเผื่อบางพื้นที่กักตัวก็จริงนะลูกค้าค่ะ
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะอาดิดาสค่ะขออนุญาตเรียง
ยังไม่ได้ทำงานไม่รู้จะทำอะไรสายวิ่งวิ่งนี่หมายถึงว่าจะออกกำลังกายอยู่บ้าน
อ่ะ ใช่ค่ะ
เล่นโยคะก็ได้เป็นอีกหมวดที่แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะจริงๆราคาเราก็คุ้มเกรดเอก็จัดเต็มจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกางเกงที่กำลังฮิตเลยนะช่วงนี้วัยรุ่นใส่นะคะลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แนะนำเลยค่ะอาดิดาสมาอีกแล้ว
ค่ะ เอซิกจ้า
อาดิดาสอีกแล้วป้าเบนเนี่ย
ปา
ป้าเบน
ดแบรนด์อีหลีเด้แบรนด์อีหลีเด้
ใช่ค่ะ
ค่ะอาดิดาสค่ะ
แบรนด์นี่คือหลากหลาย
ปา
ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์กีฬาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะ
ด แบรนด์กีฬาที่เรารู้จักทั่วๆไปนะคะ
Under Armour ลูกค้าจ๋า
อะไรนะคะ
Under Armour
ป้าเสียงเจ้า
พี่เอาเยพูดบ่อยเจ็บคอ
เขาก็ว่าอยู่เจ้าก็ไปตะเกียบพ่ออยู่
Under Armour นะคะตัวนี้นะว่าสวยๆอ่ะ
ค่ะ
ป้าสีสันมีคะมาเลยนะคะ
ยั่วมากอ่ะ อันนี้เป็นของ Adidas อีกแล้วป้าใส่วิ่งเนาะใส่วิ่งเนาะ
อุ้ย ใช่
วิ่งตั้งแต่ใต้ลงอีสานอีสานไปเหนือเหนือมาตะวันตก
จะไปไหน
วิ่งใส่วิ่ง
หาคนเดียวจะไปไหน
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้อาดิดาสอุ้ยพี่เอาสวยอ่ะ
ได้เลยอ่ะ
ได้เลยนะคะเน้นเป็นแบบว่า S M M แต่ว่าอาจจะมีเป็น
เรื่องไซส์ค่ะ
L ด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นยางยืดนะคะลูกค้าจะมีเป็นยางยืด
ใช่ค่ะโอ้ แบรนด์เยอะมากนะคะลูกค้าคะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลย
อ่ะมิซูโน่ค่ะ
น้ำค่ะเขามีถุงหลีใส่เงินถุงซ่อนใส่ตังค์อุ้ย
อะไรคะ ถุงลีด้วย
ถุงลี้เงิน
ถุงลีก็มา
ถุงลี้เงินลูกค้าจ๋า
ถุงลีอุ้ยพี่เอาสุอันนี้มิซูโน่เหมือนยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
สวยอ่ะ ใหม่มากอ่ะ
คือใหม่มากลูกค้าจ๋าดูสวยเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยเป็นผู้หญิงล้วนนะอันนี้ American Eagle หรือเปล่า
ใช่ ค่ะ เป็นหญิงรวม
Eagle นะคะ
แต่ว่าเป็นอะไรนะเป็นรวมผ้า
Eagle ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามหาเนื้อผ้าสายวิ่งเราก็มา
มาค่ะ
ถามหาใส่อยู่บ้านชิวๆจุ๊กๆชีๆจุ๊กๆชีๆเราก็มีนะคะ
อย่าชิวไป อันนั้นชิวไปนะ
ชิวไป ชิวไป
อ่ะป้า
อ่ะ
Calvin Klein Calvin Klein ซีคร
ป้า น้ำตอนแรกเรายังไม่ใส่เลยป่ะพอใส่ปุ๊บโอ้สายวิ่งมาแล
อ่ะ เอ้ยวิ่งนักวิ่งเข้าสิง
้วไม่ โอ้ย โอ้ยน้ำกันเลยนะ
นักวิ่งเข้าสิง
น้ำวิ่งเข้าสิ
สวยๆลูกค้าโอ้ยชอบแบรนด์จังเลยอ่ะ
จ้า แบรนด์เยอะอุ้ยแรงเห็นเป็นเนื้อยีนแบบนี้ยังเป็นแรง
แบรนด์เยอะ โอ้
แรงเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ไนกี้ลูกค้าจ๋าไนกี้นะคะอุ้ยสวย
ป้า ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบรนด์เยอะๆนะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำ
ใช่ค่ะ
เราหยิบขึ้นมานี่แบรนด์จริงๆอ่ะ
ใช่แชมเปี้ยนลูกค้าจ๋า
ป้า ฟินล่ะ
ไป
ฟินล่ะเอาที่ใส่อะไรแบรนด์หายแบรนด์ไม่ได้หายไปไหนแบรนด์ไม่ได้หายไปไหนค่ะ
พี่แอลพี่แอล อันนี้เป็นของ BK นะคะลูกค้าจ๋าปั๊บแบรนด์ไหมเยอะมากลูกค้าจ๋าเยอะเลยนะคะ
แบรนด์ไม่ได้หาย แบรนด์เยอะจริงๆป้า เริ่มจะตาไล่แล้วมิซูโนมาหมดลูกค้าจ๋า อุ้ยทำไม
ไนกี้ลูกค้าจ๋า
โอ้ย น้ำค่ะอ้าว
อะไรอะ อะไรคะ
อันเด้อ
อันเดอร์
อันเด้อลูกค้าจ๋าโอ้
อันอาร์เมอร์นะคะ
ลูกค้าน้ำทำไมมันสวยจังอะ
สวยเนาะ
ป้าดูค่ะ ป้า
มันเหมือนไอ้นี่เลยอะแบบ
มันสวยมากค่ะต้นทุนต่อชิ้น39 บาทบางตัวลูกค้าจ๋าขายได้เป็นหลักร้อยนะยิ่งเป็นแบรนด์อันไหนที่แบรนด์เยอะๆเอาไปไลฟ์สด
แชมเปี้ยนค่ะ ใช่ค่ะ สวย ใช่ค่ะ
ขายทั่วๆไปก็ได้ สายวิ่งเหมือนแจ้งค่ะลูกค้าจ๋าสายเล่นสายเที่ยว
ใส่วิ่งได้หมดใส่วิ่งใส่ฟิตเนสเนาะ
ได้หมดอ่ะ
ได้หมดนะคะ
ถ้าเป็นเนื้อยีนล่ะใส่เที่ยว
โยนิกค่ะได้
ตัวนี้เป็นของ follower อุ้ยขึ้นห้องขึ้นห้างใส่อยู่บ้านชิวๆลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่สั้นเสมอหูนะ
ไนกี้ค่ะ
จนสั้นพอดีพองามนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
อันนี้เป็นแบบฟิตเนสได้เลยอ่ะ
เป็นรวมผ้านะคะอุ้ยปะนอแบนเนี่ยป้า
เป็นฟิตเนสได้เลย เอียงค่ะ
แบนร้อยหลาย
แบรนด์เยอะจริงๆลูกค้าจ๋าดูฮอลิเตอร์ค่ะ
ป้า
สังเกตลูกค้าจ๋าแทบจะทุกตัวเลยนะที่ให้ดูแบรนด์แทบจะทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ อ่ะพูม่าค่ะพูม่าแต่ว่าบางตัวอาจจะโดนตัดป้ายไม่มั่นใจโอ้ยหนูท่านได้บอกไปแล้วอยู่ไม่มั่นใจว่าเขาตัดไปอะไรน่าจะที่คันคายนะลูกค้าค่ะปูมาจ้า
รีวายค่ะลูกค้าจ๋า รีวายพี่เอลค่ะ
ป้า ดแบน
แบรนด์จริงๆสะใจมากลูกค้าจ๋าสะใจมากนะคะ
แบรนด์เยอะมาก บอกได้คำเดียวลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะจริงๆแบรนด์เยอะมากนะคะ
อุ้ยอาดิดา ส ป๊า ด สุดคุ้มอาดิดาส
แบรนด์ไหมสะออนแบรนด์เนาะสะออนแบรนด์ไหม
ใช่ ค่ะ
แบรนด์ลายแห้ง
อันนี้ แก๊ปอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปแกร็บค่ะ
อะไรนะคะ อีกรอบค่ะ
แกร็บค่ะ
อีกทีค่ะ
แก๊ปค่ะ
ไปต่อค่ะ
แก๊ปค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มดูสังเกตลูกค้าจ๋าแทบจะให้ดูทุกตัวเลยอะ
จ้า
ไนกี้ค่ะตัวนี้
บ้านแบรนด์อีหลีเด้
หยิบแทบจะทุกตัวเลยนะคะ
แบรนด์อีหลีเด้อลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เป็นของไนกี้
เอาอันนี้ก็ไม่ตั้งใจหยิบเอาไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋า
เอามีด้วยเหรอ
ไม่ได้ติดมือขึ้นมา
มีด้วยเหรอมีแบบว่าไม่ได้ตั้งใจอุ๊ยน้ำค่ะ
ติดมือขึ้นมา อะไรคะ
อุ้ยทำไมมันละมุนจังถ้าเป็นแบบว่าเนื้อแบบนี้พี่ว่าสายแบบโยคะน่ะ
ได้
โยคะใส่สั้นได้ปะ
ได้
ไม่เกี่ยวเนาะ
ฟิตเนส
ไม่ถ้าเป็นโยคะเราก็ใส่สั้นได้เพราะว่าเราไม่ได้ออกข้างนอก
ใส่ซับข้างในก็ได้ค่ะไนกี้
ไม่ต้องใส่อะไรเลยเราเล่นอยู่ในห้องแล้วก็ปิดประตู <laughs> มันสวยอะน้ำ
สวย
เลือกใส่อีกรอบค่ะน้ำค่ะ
เรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋า S M L นะคะลูกค้าจ๋าค่ะมา S M L เลยนะตัวใหญ่จะเป็น S M นะแต่เขาเป็นเอวยังยืดค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะทอมมี่จ้า
Adidas ค่ะ
ต่อคิวนิดนึงค่ะ
Adidas
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะลูกค้าค่ะจะเป็นวันหยุดของลูกค้าหลายๆท่านนะคะเข้ามาแล้วขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วขอบพระคุณลูกค้าที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาเข้ามาแล้วขอบพระคุณลูกค้าด้วยที่กดหัวใจให้เรานะลูกค้าค่ะป้าคือหลายแท้คือขอบคุณหลายแท้
เบียน พูม่าค่ะ เป็นคนมีมารยาทแหละขอบคุณเยอะลูกค้าจ๋านับถอยหลังโอ้นาฬิกา
ใช่ค่ะขอบคุณเยอะ ยังไงคะ
นับถอยหลังค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่ 29 วันที่29แล้วนะคะลูกค้าจ๋า 29 30 31วันที่31เรามีนัดกัน
ค่ะ ค่ะ ยังไง
ใครที่อยู่หน้าไลฟ์ตรงนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มารัวๆให้ได้เป็นแฟนตัวยง3วันสุดท้ายเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า3วันสุดท้ายเท่านั้นเรามีสินค้ามาแจกค่ะลูกค้าจ๋าสามารถรุนด้วยกันวันที่31
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
10 โมงเช้าได้เลยนะคะไนกี้ค่ะ
ใช่ ค่ะอย่าพลาดนะลูกค้าจ๋าช่วงนี้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะ
อ่ะ
31 10 โมงเช้านะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาแจกนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยง
Forever ค่ะ
หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นช่วงนี้ยังมีเวลานะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์มีกี่แชร์กดเข้ามามีกี่ไลค์กดให้หมดลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เป็นลูกค้าแฟนตัวยงเร็ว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 นะคะ
ไนกี้ค่ะ เกือบเรียน
เอ็นน้ำดู
นึกว่าให้วิ่ง
NB ตัวนี้ New Balance
ไหนฮะ อุ้ยสวยอุ้ยนี่เป็นแบรนด์ที่อยู่ในกางเกงเซิร์ฟ
ป๊า ด สวยอ่ะ
สวยเนาะ
สวยมาก
สวยมากกางเกงวิ่งคือสวยแล้วลูกค้าจากกางเกงยีนก็คือเลิศเลยอ่ะ
สวยอ่ะ แล้วแบรนด์มันแบรนด์ดีแบรนด์ดังมันแบรนด์ที่เรารู้จักกับลูกค้าจ๋าคือมันแบรนด์เยอะเฉพาะอันไหนที่เป็นแบรนด์เยอะๆพ่อค้าแม่ค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่อุ้ย
บอกได้เลยนะลูกค้าจ๋า
ไนกี้ลูกค้าจ๋า
คือมันดีต่อใจเฉพาะคนไลฟ์เริ่มจะเป็นเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายแล้วแบรนด์เยอะ
คือแบรนด์เยอะ
แบรนด์ไลฟ์ต่อคิวค่ะน้ำค่ะ
อาดิดาสค่ะ
น้ำค่ะต่อคิวนิดนึงค่ะน้ำค่ะ
อาดิดาสอุ้ยสวยอ่ะ
น้ำค่ะต่อคิวเดี๋ยวอันนี้จะให้ลูกค้าได้เบิ่งแบรนด์หลายๆเด้อที่ทำแบบนี้บางครั้งใจลูกค้าได้ดูแบรนด์เยอะๆนะคะ
แบรนด์ อ่อนแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าดเย็บขึ้นมา
แบรนด์เยอะจริงๆ
แบรนด์หลายแห้งอันนี้เป็นของ
ไนกี้
แบรนด์หลายแบรนด์หลายแบรนด์หลาย
เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋า
รีบงรีบอกในกงไนกี้มีมาหมดอาดิดาส
ใช่ค่ะ
พูมงพูมา ลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยลูกค้าจ๋าหลายเฮียงป้าที่ลงฟิลล่า
อ่ะ
พูมงพูมาในกงไนกี้ป้า
สวยค่ะอ่ะเดี๋ยวที่เหลือให้ลูกค้าลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ มาปูมานะปูมา
สวย สวยเลย
อู้ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าป้าสวยอ่ะ ไนกี้
ไนกี้เหมือนกันอันนี้ก็ไนกี้นะคะ
สวยจริง อันนี้เราก็ประมาณการเนาะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ <laughs> โอเคค่ะลูกค้าจ๋าชวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงขาสั้นรวมผ้าผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่สั้นเสมอหูจนถึงสั้นพอดีพองามนะคะเป็นงาน USA ล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทค่ะน้ำหนัก 30 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 150-180 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า39 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันทั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ